สวัสดีเจ้าเจ้าป้าเจ้า ตอนนี้ก็เตียงเกิงแล้วเจ้า เอาหลังแปดศอกตาสองเซนเกิงลงเหมือนเดิม อากาศก็บดบดมืดมืดๆเจ้า แล้วตอนนี้ก็ฝนทำท่าจะตกแล้วเจ้ากำลังมา มาพอเจ้าว่าเจ้าป้าจะได้ก่อ น้ำเริ่มแห้งแล้วเจ้า เดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็แห้ง หมูว่าจะมีป่าก็มาพอเจ้าว่าจะได้ก็เจ้า มันนานเจ้า ปลานิลตัวแรกเจ้า <laughs> แม่วินัยเจ้า เอาแต่ลูกมา เดี๋ยวป้าแม่มานะเจ้าลูกอยู่นี่ โอ้ย โอ้ยไปอย่างจรวด ว้ายปากกระสูบหลวงติดปุ่นเจ้า จะได้ก็เจ้า ว้าย เฮ้ย เฮ้ยให้เจ้า ปากกระสูบตัวใบตัวบาเจ้า อึ๊บอึ๊บอึ๊บไปเจ้า ว้าย ปานินมาหมูใบหมูบาเจ้า อึ๊บโอ้ย มาเลย เข้าเป็นสิบเจ้า เจ้า เข้าเป็นเกินกิโลพระเจ้า ไปเจ้า ปลาสเด็จเจ้า กว่าจะได้แต่ละตัว ตะกี้ก็มี เอฟ ซี จากแม่จันเจ้า มาเยี่ยมเจ้าป้า <laughs> มาอู้กันกับหนึ่งแล้วก็ปิ๊กแล้วเจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรอย่างเจ้า โอ๊ย ป่านนี้มาให้โมแล้วเจ้า อุ๊ยเอา มาเอาจำเจ้าป้าพูดกันเด้อ ปลาเสด็จเจ้าขามเนี่ยละ ได้เป็นเกิงกิโลเลยเจ้าเดี๋ยวจะป้าจะให้พอเจ้า นี่เจ้า <laughs> แล้วขอบอกว่าได้ปลาขาวโป๊กตัวใหญ่มากเลยเจ้าตัวนี้ นี่เจ้า ตัวใหญ่ใหญ่ปลาขาวโป๊ก แล้วก็ปลานิลเจ้านี่เจ้า ปลาสะเด็ดเจ้า ตัวอันตราย <laughs> ปลาสะเด็ดนี่ยังกระเป๋าแหวนนะเจ้า ชอบปื้อหนามก็ใส่เขา อุ๊ยอุ๊ยปลาอย่างเจ้า <coughs> ปลาจ้างยำเจ้า <laughs> จำจะปลาก็ดูอันกล้องนี่เจ้านี่เจ้า ปุดหมดเจ้า <laughs> เดี๋ยวต้องไปซ่อมก่อนจะไปซื้อก็เจียงไฮ้พวกกันเจ้าไก่ล่ำไก่เหลือ ปลาสะเด็ดเจ้า กว่าจะได้แต่ละตัว โอ้ยปลาจ้างยำเจ้าตัวใหญ่อยู่เจ้า จำก็อัน แหลวไปติ๊กติ๊กเจ้า <laughs> สภาพจำย่ำแย่ขนาดเจ้าฝนก็ตก จำก็แล้ว ป่าเอาแหลวจำขำก็มี ป่าก็เอาแหลวหมด เอาเอาเอาไปเจ้า เอา ปลาสะเด็ดโตเจ้า คอยเก็บทีละตัวทีละตัวเจ้า เป็นหมูนี่มันบ้าเนี่ยจะไว้เตือเจ้า โอ้ <coughs> มายังเจ้า ป่าจ้างยามนั่นละเจ้า วันนี้ได้ป่าจ้างยามหลายตัวแล้วนะเจ้า โอเคเจ้า จบคลิปวันนี้ก่อนมาหลายชั่วโมงแล้วเจ้า เดี๋ยวจะปิกไปแยกกินแยกกับข้าวอยู่เจ้า เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แดด อันนี้แม่เพนอันนี้หิ่งของแม่เพนก็เจ้าเจ้าป้าปะอยู่ตีอันหน้าปากต่อนี่เจ้า ถ้าของแม่เพนก็ บอกเจ้าป้าเดี๋ยวเจ้ามาเมื่อใดบอกเจ้าป้าเดี๋ยวเจ้าป้าจะเอามาคืนเจ้า หิ่งของแม่เพนลืมไว้นี่สงสัยจะลืมมาเจ้า น่าจะเป็นของแม่เพนถ้าเป็นของไข่ถ้าไม่ใช่ของแม่เพนก็มาเอาติเจ้าป้านะเจ้า เดี๋ยวเราไปดูวิวบรรยากาศกันเจ้า โอเคเจ้านี่เจ้าบรรยากาศดอยตุง ดอยนางนอนเจ้า อันนี้บรรยากาศรอบๆ นี่เจ้า บรรยากาศ บ่าวพ่อมามาตั้งหลังเจ้าป้าเดี๋ยวจะโดนเจ้าป้าข่มขืนละมาโอ้เสียงดัง <laughs> มาพูดจักเจ้าป้าซะแล้วมาเสียงดังใกล้ๆเดี๋ยวเจ้าป้าจะข่มขืนซะแล้ว <laughs> โอเคเจ้า ตอนนี้ติเจ้าป้าตกจำเจ้า เดี๋ยวจะล่อนจำเก็บของอย่างก่อนเดี๋ยวไปดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าที่บ้านกับเจ้าว่าจะได้กับเจ้า
บาย
โอเคเจ้ามาถึงบ้านแล้วเจ้า มาดูผลสรุปป่าของเจ้าป้าเจ้า
โอ้ยโอ้โอ้
มีแค่ป่านินป่าเสด็จป่าจ้างยามเจ้าป่าสร้อยไม่ได้ซักตัวเลยเจ้า มีป่าสร้อยเลยป่าสร้อยป่านินหลวงก็เอาจำเจ้าป้าพ่อ
ปลา
นี่เจ้า ป่าจ้างยามตัวใหญ่ก็ได้อยู่สามตัวสี่ตัวอยู่เจ้า
ใส่น้ำแล้ว ใส่น้ำ
มาทรายแล้ว โอเคเจ้ามาถึงบ้านแล้วเจ้าน้องปิ่นก็ไม่ได้ไปโรงเรียน น้องปิ่นเป็นหวัดเจ้า จะป้ามาผมเจ้าผมได้กินยาสกรรมกำลังเอายาให้กินเดียวนี่
เนี่ยตัวอะไรนี่
แล้วก็ได้มาเจ้าประมาณสักสองโลปลาก็ตัวงามๆอยู่เจ้า
สอง สอง ตะกี้นี่คืออะไรจุดๆเนี่ย
ปลาจ้างย่ำ
จุด มันจะจุดๆเนี่ยเราก็
มันอย่างก็หู้ย่าก็ว่าไข่ปลาไข่ปลานิ้นก้านั่นน่ะไข่ปลานิ้นอย่างนั้นน่ะปลานิ้นมัน ออกไข่ปลานิ้นขายไข่ออกมาเจ้า
นี่ด้วย
เออ
สองเม็ด
โอเคเจ้า
โอ้มันเราอันนี้หลายเม็ดเลยแล้วมันเต็มหลายเม็ดเลย
<laughs> ขอบคุณดังๆเจ้าติดติดตามรับชมช่องเจ้าป้าเป็นกำลังใจให้กันตลอด
เออมาลอง
ฝั่งเบื่อกันแต่นะเจ้าเออ
หลายเม็ดเลย
เออเยอะแยะละใครมันมีเยอะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้เจ้าป้าเตยเจ้าและป้ากับคลิปหน้าเจ้าสวัสดีเจ้า
โอ้
บ๊ายบาย